ทำไมมาประจวบกี่ครั้งไม่เคยเที่ยวซ้ำสักครั้งเลย แถมประทับใจมากขึ้นทุกครั้งที่มาอีกต่างหาก ครั้งเนี้ยอ้อมมา 2 วัน 1 คืน เป็นกิจกรรมที่เราจัดร่วมกับททท มีที่ไหนน่าตามบ้างไปดูเลย ที่แรกที่เรามากันก็คือนายปั้นคาเฟ่ ขอพกกระบอกน้ำมาเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายตอนเช้าสักหน่อย คาเฟ่เนี่ยเขาจะอยู่ในหัวหินเลย เป็น feel ธรรมชาติธรรมชาติแถมมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วย ต่อมาเราก็ไปกันที่ Pineapple Surf Club ใครที่อยากลอง social detox มาลองที่นี่ได้เลย เพราะเขาเป็นคาเฟ่ที่มีโรงเรียนสอนโต้คลื่นด้วย มาทีน่าจะอยู่ได้ทั้งวัน แถมบรรยากาศเหมือนอยู่บาหลีแต่อยู่แค่หัวหินอะมุมถ่ายรูปเอยใดก็เพียบ วันต่อมาเราก็มาปิดท้ายทริปกันที่มอนซูนวัลเล่ซึ่งที่เนี่ยเขาจะเป็นไร่องุ่นที่กว้างมาก เหมือนได้สวมบทเป็นนางเอกในสี่หัวใจแห่งขุนเขาเลยอะแถมที่นี่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในการผลิตไวน์ด้วย ทั้งการจัดการน้ำโดยเขาจะปลูกองุ่นด้วยน้ำฝนจากธรรมชาติเท่านั้น แล้วก็กักเก็บน้ำฝนในฤดูฝนเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆในฟาร์มด้วย รวมถึงนำกากองุ่นแล้วก็กิ่งก้านที่ตัดแต่งกลับมาทำเป็นปุ๋ยธรรมชาติทำให้สารอาหารมันก็วนกลับลงไปในดินนั่นเอง มาที่นี่คือได้ทั้งชิมชาองุ่นชมบรรยากาศแบบฟินมาก ใครที่จะมาหัวหินแล้วเบื่อเล่นน้ำทะเลเดิมๆลองมาตามหมุดที่อ้อมกับแจมพามาก็ได้นะ แล้วก็เหมือนเดิมรับส่วนลดได้ที่แอปปันโปเลยสำหรับใครที่มาจากทางใต้ก็สามารถแวะเที่ยวที่ชุมพรก่อนมาที่ประจวบได้เหมือนกัน ใครที่มาเที่ยวตามเส้นทางนี้ก็จะมีสถานที่น่าสนใจ เช่น เขาดินสอหรือร้านภูผาหน้าเล ถ้าใครอยากให้พวกเราจัดทริปแบบนี้อีกหรืออยากมาเที่ยวกับพวกเรากดติดตามเพจ Go Green Girls ไว้นะ ไม่แน่อาจจะมีทริปหน้าอีกก็ได้